อันนี้จะเป็นปาติโซเนาะ
โอ
ปาติโซดั้งเดิมน่ะ
้
ที่ว่าเพิ่นมีมาแต่โดนละเกือบ20กว่าปีแล้ว
เป็นขนมลือชื่อของเมืองเวียงจันท์เนาะ
ปาติโซเผือกไส้หมู
ไปเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งเนี่ย
ร้านปาติโซร้านนี้เนาะเป็นร้านเดียวที่ว่าขายปาติโซและมีการจองบัตรคิวเนาะถ้าเราบ่จองบัตรคิวแม่นบ่ได้กิน
อีหลี
แม่น
โอ้โหไปปาติโซใส่หมูเนาะซึ่งเขาจะเอา เผือก มาห่อแทนแป้งเนาะ ฮัลโหลสบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับห้องจาก Room555คือเก่าเนาะมื้อนี้สาวห้องกายังอยู่ที่เวียงจันท์คือเก่ามื้อนี้สาวห้องพาทุกคนมาเลาะเส้นเซ็นเตอร์พอยต์เป็นเส้นในเมืองใจกลางเมืองของเมืองเวียงจันทน์ซึ่งเป็นเส้นทางที่รวบรวมอาหารของแซ่บหลากหลายเนาะซึ่งเขามาก็จะเริ่มมาวางขายหลากหลายอย่างเลยเป็นของกินตั้งแต่สมัยตะกี้เนาะมีหานดังหานลือหานซาหานแซ่บหานนัวอิหยังก็ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สองสิพาทุกคนมากินมาซิมอาหารแคมทางหรือว่าสตรีทฟู้ดตอนกลางคืนของเมืองเวียงจันทน์ถ้าพร้อมแล้วไป โอ้ยอนเป็นหานปาติโซเนาะเป็นหาน ชื่อดังเลยซึ่งไผมาก็ต้องมาเนาะซึ่งมื้อนี้เฮามากับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเฮาก็คือ สบายดี
สบายดีเจอกันอีกแล้วเนาะ
เจ้าถิ่นเด้มาเวียงจันทน์
มาเวียงจันทน์แม่นเจอหน้าแล้วเด้อมาเวียงจันทน์ค่ะ
ตอนนี้เฮาอยู่เซ็นเตอร์พอยต์
แม่น
เทิงหน้านี่เห็นเขาขายมันขายหยังนี่คนหลายหลาย
ทางหน้านี้จะเป็นปาติโซเนาะ
โอ
ปาติโซดั้งเดิมน่ะที่ว่าเพิ่นมีมาแต่โดนละเกือบ20กว่าปีแล้ว
้ เป็นขนมลือชื่อของเมืองเวียงจันท์เนาะ
ปาติโซเผือกไส้หมู
ไปเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งเนี่ย คือคนหลายแท้
สำหรับร้านปาติโซร้านนี้เนาะเป็นร้านเดียวที่ว่าขายปาติโซและมีการจองบัตรคิวเนาะถ้าเราบ่จองบัตรคิวแม่นบ่ได้กิน
อีหลี
แม่น
โอ้โหไป โอเคไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนี่ย บัตรคิวที่25แสดงว่า25คนเริ่มออกมาขายจักโมงนี่6 โมงเช้าแล้ว6 โมงแลงบ่ฮอดจักโมง โอ้นี่ซึ่งเพิ่นปั่นขายเนาะก็มีทั้งใส่หมูแล้วก็ใส่ เผือกบ่
แม่น
อ๋อสบายดีพอมื้อนึงขายเบิดหลายบ่พอ โอ้30โล
เปลี่ยนให้จำบ่ว่าอยู่
ไปเบิ่งหมอเพิ่น อ๋อ ต้องคิวที่25แต่ว่าบ่มั่นใจว่าเขาสิได้คิวที่เท่าใดสบายดี ขายมื้อหนึงเบิดจักก่อนยาย เห็น จังหวะได้ไปจักโลบ่ มีแต่บ่พอขายพุ่นแหล้วทุกคน คิวที่25เดี๋ยวเฮาถ่าอีกก่อนเนาะเพราะว่าฮอดคิวที่13ไป ทุกคนได้แล้วปาติโซใส่หมูเนาะซึ่งเขาจะเอาเผือกมาห่อแทนแป้งเนาะเอ้าเฮ้ยจะตุ๋ยมากคุณพูดตุ้ยสวัสดี
สบายดี
โอ้แม่นบ่มาหอด มาผู้เดียวบ่มาซิมปาติโซ
เวียงจันทน์
นั่นแหละ
ได้ทานนี่นะ
แม่นบ่
ไปเรียนคิวแล้วแม่เอามา
แค่นั้นแหละมาพี่บอกกันอาหารเพิ่น
ปกติก็บ่ได้กินง่ายๆเนาะ
โอ้ก็มาเรียงคิว
อ่าฮะ
ซื้อ
ตีมึงวันนี้
หมด
โอ้ เป็นจังได
หอนแห้ง
ไหนเป็นจังไดก็จะเบิ่งดู
ข้างในมันเป็นใส่หมูซึ่งเพิ่นเอาเผือกมาห่อเนาะมันมีความหอมของเผือก เผือกผสมแป้งนิดนึง
อืม
มีความหอมของเผือกแล้วก็แป้งแล้วก็เป็นอาหารที่แบบว่าของคาวมาตัดกับของหวานนะมันให้รสชาติที่กลมกลืนกันได้ดีเนาะที่ไม่ฮู้มาฮอดเวียงจันทน์ต้องได้กินต้องได้ฮู้เนาะจักหน่อยเขาสิตั๋วเฮาว่าปาติโซเวียงจันทน์เป็นแนวนี้เดี๋ยวนี้ฮู้แล้วเด้อไผตั๋วก็บ่ได้แล้ว หลอกครั้งแรก อีหลีตัวนี้ครั้งแรกเลยวันนี้เฮาพาทุกคนมาหล่อที่เซ็นเตอร์พอยต์เวียงจันทน์แซ่บอีหลีเด้เขาว่าตื่นพาไปหลอกกินยังน้อมื้อนี้
เราจะไปหาอาหารจีน
โอเคข่าวดีคือร้านปิด
ไปย่างห้างเหมือนนั้นไปเต็งเนาะปกติคนบ่มีเลยมันไปตกใจอุ้ยคนลาวคนไปหลาย
อ่าฮะ
ลาวเที่ยวลาว เออ ก็เลยแบบคนที่
ช่วงนี้แฮชแท็กลาวเที่ยวลาวก็เห็นติดท็อปเด้เฮาลองแท็กใน Facebook ไหมแท็กแล้วมันสิขึ้นลาวเที่ยวลาวก่อนหมู่เลยไดเพราะว่าช่วงนี้คนลาวเขาสิรณรงค์แบบอยากให้ลาวเที่ยวลาวเด้ก็เป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งของเมืองลาวอุ้ยเบื้องนี้แฮ่งหลายแต่ว่าโซนนี้เนาะเป็นโซนเขาขายของกินขายอาหารโดยเฉพาะแล้วเนาะหลายเลือกกินได้ตามสบายเลยของกิน
มาฮอมนี่นะหลังจากนั้นย่างไปนี่ มันสิมีตลาดของกินอีกหลายๆเออ
อ่าฮะ เอาแม่นบ่ อุ้ย
ฮอมอยู่ลูกนี่
บ่อดแล้วคลิปนี้หล่อตายแล้ว
ว่าสิพาสาวห้องไปกินอาหารจีน
อ่าฮะ
<laughs> อาหารปิด
แต่ว่าอาหารปิด
ไปกินสเต็กแทนกินอาหารฝรั่ง
เออดีๆโอเค
<laughs> ดีๆบาย
ไปพอแล้วบ่นี่
ทานนะ
มื้อนี้สตุ๋ยสิพามากินอาหารที่แบบว่าคนละสไตล์กับเฮาเลยเนาะให้เฮามาชิมสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับเฮามาเบิ่ง reaction เฮาสิเป็นแนวใด
แปลกเจ้าเขาเอิ้นอย่างฝรั่งเขาจะเอิ้นสเต็กบ้านเฮาเลยซินปิ้งเนาะ
เออ
<laughs> ไปกินซินปิ้ง
ไปเลย ได้บ่ โอ้ เข้าไปก่อนเลยบ่กล้าเข้าได้เฮ้ยบ่แม่นเจ้าถิ่นเนาะ
อันนี้คือการเช็ค ความปลอดภัย
เขาเข้ามานอกกะเพิ่นก็มีการล้างมือให้เนาะกับวัดอุณหภูมิเมื่อกี้ก็หยอกเพิ่นได้ว่าสมมุติว่าเรามีไข้นะสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ว่าโทรเอิ้นรถโรงหมอมารับไปเลย <laughs> เพิ่นก็หลิ้นนำเราอีกเนาะ <laughs> เขายืนหยังนี่เฮ้ย
ยืนท่าโต๊ะคือแบบร้านนี่นะมันร้านดังเนาะถ้าบ่จองก่อนสิมีบ่นั่งวันนี้เรามากับเต็มพอดีมาแล้วคือแบบหลายคนออกจะออกไปแล้วก็ท่าอาเคลียร์โต๊ะก่อน
เออ ต้องได้จองเด้อ
เพราะว่าร้านดังร้านเพิ่นแซ่บหั้นนะ
ได้โต๊ะแล้ว
บ่แจ
ว้าว พอดีมุมงามเลย ข้างหลังนี่คือไผนี่
ประตูหยังเกาะ ซื่อๆ
เมนูอาหารเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบ บาย